สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนออาณาจักรอยุธยานะคะ กรุงศรีอยุธยาหรืออาณาจักรอยุธยาเป็นอาณาจักรของชนชาติไทยสยามก็คือไทยภาคกลางนะคะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาในช่วงพ.ศ. 1893 จนถึงพ.ศ. 2310 มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจหรือราชธานีทั้งยังมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับหลายชาติ จนถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าในระดับนานาชาติเช่นจีนเวียดนามอินเดียญี่ปุ่นเปอร์เซียรวมทั้งชาติตะวันตกเช่นโปรตุเกสสเปนเนเธอร์แลนด์หรือฮอลันดานะคะ อังกฤษและก็ฝรั่งเศสซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเคยสามารถขยายอาณาเขตประเทศราช ถึงรัฐฉานของพม่า อาณาจักรล้านนา